ในอดีตกาล ณ ป่าหิมพานต์ มีพญานาคสองตนที่เป็นสหธรรมิก เพื่อน กันมาอย่างยาวนาน คือพญาศิลาอาสน์ผู้มีเกล็ดสีเทาดั่งหินผา ปกครองอาณาจักรบรรพตนาคราช ณ ต้นน้ำที่สูงชัน และพญาสีทันดร ผู้มีเกล็ดสีฟ้าน้ำทะเล ปกครองอาณาจักรชลธีนาคราช ณ ปากแม่น้ำกว้างใหญ่ ทั้งสองมีพันธสัญญาต่อกันว่า เจ้าปกป้องป่า ข้าปกป้องน้ำ เพื่อให้สายน้ำไหลเวียนไปเลี้ยงสรรพสัตว์ได้อย่างไม่ขาดสาย หลังจากที่ครองคู่มิตรภาพมานับร้อยปี ความสงบสุขทำให้พญานาคทั้งสองเริ่มวางใจ และนั่นคือช่องว่างที่ทำให้พญามุสิกวาท หน้าขี้อิจฉาจากเมืองอื่น เข้ามาแทรกแซงเพื่อหวังจะยึดครองเส้นทางน้ำ ในฤดูแล้งที่รุนแรง พญามุสิกวาทจำแลงกายเป็นนาคแก่ผู้น่าสงสาร เลื้อยขึ้นไปหาพญาศิลาอาสน์บนยอดเขา แล้วแซงกล่าวว่า ท่านพี่ศิลาอาสน์ท่านช่างซื่อตรงนัก ท่านพยายามคั้นน้ำจากหินทุกหยด ส่งลงไปให้พญาสีทันดร แต่รู้หรือไม่ บัดนี้พญาสีทันดรกลับแอบกักน้ำไว้ในถ้ำใต้น้ำเพื่อสร้างวังมุกให้บริวาร ท่านส่งไปเท่าไหร่ เขาก็เก็บไว้เองหมด ไม่เหลือให้ชาวบ้านหรือสัตว์ป่าข้างล่างเลย ท่านถูกเพื่อนรักหลอกใช้เสียแล้ว พญาศิลาอาสน์ซึ่งเป็นผู้เถนตรง เมื่อได้ยินว่ามิตรภาพถูกใช้เป็นเครื่องมือ จึงเริ่มเกิดความกินแหนงแคลงใจ ท่านจ้องมองมุกดาสมุทรบนหัวเตียง แล้วคิดว่า หรือความเย็นใจของเจ้าคือความเลือดเย็นต่อข้า ในเวลาเดียวกันพญามุสิกวาทจำแลงกายเป็นนกอินทรีบินลงไปหาพญาสีทันดรที่ปากน้ำแล้วเป่าหูว่า ท่านน้องสีทันดร ท่านช่างน่าเวทนา ท่านเฝ้ารอน้ำจากยอดเขาเพื่อหล่อเลี้ยงสมุทร แต่ท่านเห็นไหมว่า น้ำที่ไหลลงมาเริ่มน้อยลงและขุ่นมัว พญาศิลาอาสน์กำลังใช้มนต์ศิลาเปลี่ยนน้ำใสให้กลายเป็นหิน เพื่อขยายอาณาจักรภูเขาของตนมาทับที่ทะเลของท่าน เขาไม่ต้องการน้ำ แต่เขาต้องการที่ดินของท่านต่างหาก พญาสีทันดรเมื่อเห็นว่าน้ำเริ่มขุ่น ซึ่งจริงๆเกิดจากดินสไลด์ตามธรรมชาติ ก็หลงเชื่อใจคนโกหก ท่านกำมณีคีรีในมือจนแน่น แล้วตัดพ้อว่า หรือความหนักแน่นของท่านคือความเห็นแก่ตัวที่ถมไม่เต็ม ความโกรธทำให้ทั้งสองทำในสิ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามกับหน้าที่ พญาศิลาอาสน์สั่งปิดช่องเขา ไม่ให้แม้แต่น้ำค้างไหลลงสู่หุบเขา ท่านประกาศว่า ในเมื่อเจ้าโลภนัก ก็จงอยู่กับน้ำที่เจ้าเก็บไว้เถิด พญาสีทันดรโกรธจัดจนบันดาลโทสะ สั่งให้คลื่นน้ำเค็มหนุนย้อนกลับขึ้นไปทางต้นน้ำ หวังจะกัดเซาะรากฐานภูเขาให้พังทลาย ท่านประกาศว่า ในเมื่อท่านจะเอาแผ่นดิน ข้าก็จะเอาน้ำเค็มไปกลืนกินป่าของท่านให้ตายสิ้น ปมที่ลึกที่สุดคือ การมองไม่เห็นกัน เพราะระยะทางที่ไกลกันคนละปลายน้ำ จึงต่างฝ่ายต่างจินตนาการความเลวร้ายของอีกฝ่ายไปเอง โดยไม่ได้สอบถาม เมื่อพญาศิลาอาสน์มองดูมุกดาสมุทร แสงนวลของมันกลับดูเหมือนคำเยาะเย้ย และเมื่อพญาสีทันดรมองมณีคีรี แสงแดงของมันกลับดูเหมือนเปลวไฟที่เผาผลาญความเชื่อใจ ความน้อยใจแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธ พญาสีทันดรยกทัพนาคสมุทรหนุนน้ำเค็มขึ้นไป หวังจะทำลายเมืองต้นน้ำ ส่วนพญาศิลาอาสน์ก็ใช้ฤทธิ์ถล่มหินผาลงมาปิดกั้นทางน้ำ เพื่อไม่ให้พญาสีทันดรเข้าถึงตัว การต่อสู้ทำให้ดินถล่ม ป่าไม้ราบพนาสูรและสัตว์ป่าน้อยใหญ่เดือดร้อน ไม่มีน้ำกิน เพราะสายน้ำกลายเป็นสีขุ่นมัว และเต็มไปด้วยโทสะของนาคราชทั้งสอง ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะเข้าโรมรันกันเป็นครั้งสุดท้าย พระฤาษีผู้ทรงธรรมที่บำเพ็ญตบะอยู่กลางป่า ได้ปรากฏกายขึ้น แล้วใช้ไม้เท้าสะกดคลื่นน้ำใหญ่และหินผาให้หยุดนิ่ง ก่อนจะตรัสถามว่า ทั้งพวกท่านสู้กันเพื่อปกป้องสิ่งใด ในเมื่อตอนนี้ไม่มีน้ำเหลือให้พวกท่านปกครอง และไม่มีมิตรภาพเหลือให้พวกท่านภาคภูมิใจ ในขณะที่พระฤาษีใช้ไม้เท้าสะกดคลื่นน้ำใหญ่และหินผาให้หยุดนิ่ง ท่านได้สั่งให้พญานาคทั้งสอง คืนร่างเป็นมนุษย์ และเดินมาเผชิญหน้ากันในกลิ้งของความวินาศนั้น พญาศิลาอาสน์จ้องหน้าเพื่อนรักด้วยดวงตาที่แดงฉาน พลางตะโกนว่า เจ้าซ่อนน้ำไว้ในถ้ำมุกเพื่อสร้างวังส่วนตัว ในขณะที่คนบนเขาไม่มีน้ำกิน เจ้ายังจำคำว่าพี่น้องได้หรือไม่ พญาสีทันดรได้ยินดังนั้นก็ชะงัก แทนที่จะโกรธกลับรู้สึกสับสน จึงตอบกลับเสียงสั่นว่า ถ้ำมุกของข้าแห้งขอดจนมุกแตกร้าว ข้าจะซ่อนน้ำไว้ได้อย่างไร เป็นท่านต่างหากที่กักน้ำไว้เพื่อเปลี่ยนป่าเป็นหิน หวังจะหุบเอาทะเลของข้า คำว่ามุกแตกร้าวและถ้ำแห้งขอดทำให้พญาศิลาอาสน์หยุดกึก รีบดึงมุกดาสมุทรที่ประดับบนมงกุฎออกมาดู พบว่ามันหม่นแสงและมีรอยร้าวรันขยายไปทั่วแล้ว เพราะพญาสีทันดรขาดพลังน้ำ ในขณะเดียวกันพญาสีทันดรก็แบมือดูมณีคีรี พบว่ามันร้อนจัดจนแทบไหม้และมีควันกรุ่น เพราะพญาศิลาอาสน์ขาดไอเย็นจากต้นน้ำ ทั้งสองต่างนิ่งสงัดไปครู่ใหญ่ ความจริงที่ไร้เสียงดังกว่าคำด่าทอใดๆ พวกเขาไม่ได้ถูกหลอกด้วยพลังน้ำหรือหิน แต่ถูกหลอกด้วยคำลวงที่ไปกระตุ้นความระแวงในใจ
นึกย้อนกลับไปในยุคที่โลกเพิ่งกำเนิด พญานาคทั้งสองยังเป็นเพียงนาคหนุ่มที่เปี่ยมด้วยความลำพอง พญาศิลาอาสน์เชื่อว่าตนยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะอยู่สูงเทียมฟ้า ส่วนพญาสีทันดรก็เชื่อว่าตนไร้เทียมทาน เพราะครองน่านน้ำที่ไม่มีจุดจบ ทั้งสองพบกันครั้งแรกที่จุดบรรจบของน้ำฟ้าและน้ำดิน น้ำตกขนาดใหญ่ที่ไหลลงสู่ทะเล ต่างฝ่ายต่างต้องการแสดงอิทธิฤทธิ์ พญาศิลาอาสน์พยายามจะถมทะเลด้วยหินผา เพื่อแสดงพลังขุนเขา ส่วนพญาสีทันดรก็พยายามจะซัดคลื่นยักษ์ขึ้นไปให้ถึงยอดเขาเพื่อข่มขวัญ ทั้งคู่ประลองกันนานถึง7 วัน 7 คืน จนต่างฝ่ายต่างอ่อนแรงลง และหอบหายใจอยู่บนหาดทรายขาว ในขณะที่ทั้งสองหมดแรง พลันปรากฏภัยพิบัติที่พญานาคไม่ถูกโฉลกที่สุด นั่นคือ วายุอัคคี พายุเพลิงที่ม้วนตัวมาจากแดนไกล เผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้า พญาศิลาอาสน์แข็งแกร่งแต่แพ้ทางไฟ ร่างกายที่เป็นศิลาเริ่มปริร้าวจากความร้อน พญาสีทันดรแม้มีน้ำเป็นอาวุธ แต่เมื่อน้ำปะทะไฟก็กลายเป็นไอระเหยจนร่างกายเริ่มแห้งผาก ในนาทีวิกฤต แทนที่จะหนีไปคนเดียว พญาศิลาอาสน์กลับใช้ร่างศิลาขนาดใหญ่ของตน ขดเป็นกำแพงหินกำบังลมร้อนให้พญาสีทันดร ขณะเดียวกันพญาสีทันดรก็สละพลังเฮือกสุดท้ายพ่นไอเย็นและละอองน้ำจากใต้สมุทรขึ้นมาเคลือบผิวหินของเพื่อนไว้ไม่ให้แตกร้าว เมื่อพายุสงบลง ทั้งคู่รอดชีวิตมาได้ เพราะความต่างที่ช่วยอุดช่องว่างของกันและกัน พญาศิลาอาสน์จึงกล่าวขึ้นว่า หากข้ามีเพียงหิน ข้าคงแตกสลาย และหากเจ้ามีเพียงน้ำ เจ้าคงระเหยหายไปจนสิ้น มิตรภาพของเราต่างหากคือเกราะกำบังที่แท้จริง พญาสีทันดรจึงนำมุกใต้สมุทรที่ล้ำค่าที่สุด มอบให้พญาศิลาอาสน์ และพญาศิลาอาสน์ก็มอบอัญมณีจากใจกลางภูเขาให้พญาสีทันดรเป็นการแลกเปลี่ยน ทั้งสองจึงสาบานเป็นพี่น้อง และตกลงกันว่าจะดูแลสายน้ำนี้ ตั้งแต่หยดแรกที่ร่วงจากฟ้า คือต้นน้ำ จนถึงหยดสุดท้ายที่ไหลลงสู่มหาสมุทร คือปลายน้ำ หลังจากที่ทั้งสองร่วมกันต้านทานวายุอัคคีจนสงบลง ท่ามกลางซากเถ้าถ่านที่เริ่มถลาลงสู่พื้น พญาศิลาอาสน์และพญาสีทันดรได้กลายร่างเป็นมนุษย์ในเครื่องทรงกษัตริย์นาคา ยืนเผชิญหน้ากันบนยอดหน้าผาที่มองเห็นทั้งแผ่นดินและแผ่นน้ำ พญาศิลาอาสน์ผู้พี่ได้ใช้นิ้วกรีดลงที่กลางฝ่ามือ เลือดนาคาสีทองหยดลงบนหินผา จนกลายเป็นมณีคีรี อัญมณีสีแดงดั่งโลหิตที่ฝังแน่นอยู่ในเนื้อหิน ท่านยื่นส่งให้พร้อมกล่าวว่า มณีนี้เกิดจากเลือดและศิลา มันหนักแน่นและมั่นคงดั่งรากฐานของแผ่นดิน ข้าขอมอบให้เจ้าเพื่อเป็นพยานว่า ตราบใดที่ขุนเขายังตั้งตระหง่าน ข้าจะกลั่นน้ำค้างจากยอดดอยส่งไปเลี้ยงอาณาจักรของเจ้าไม่ให้เหือดแห้ง หากวันใดใจเจ้าสั่นคลอน จงกำมณีนี้ไว้ แล้วเจ้าจะรู้ว่าข้ายังยืนหยัดอยู่ข้างเจ้าเสมอ พญาสีทันดรผู้น้องรับมณีนั้นมาด้วยความเคารพ ก่อนจะชูหัตถ์ขึ้นสู่ท้องฟ้า เรียกละอองคลื่นที่ใสที่สุดม้วนตัวเข้าหาซอกเล็บ จนกลายเป็นมุกดามุสมุทรทรงกลมสีนวลตาที่มีรัศมีเย็นตาดั่งพระจันทร์ ท่านส่งมอบพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่า มุกนี้เกิดจากน้ำตาและความเย็นเยือกของก้นบึงมหาสมุทร ข้าขอมอบให้พี่ท่านเพื่อเป็นพยานว่า ตราบใดที่น้ำเล็มฝั่ง ข้าจะเป็นผู้รับรองทุกสายน้ำที่ท่านส่งมา จะบริหารให้กว้างใหญ่และใสสะอาด หากวันใดที่ไฟแห่งความโกรธแผดเผาใจท่าน จงสัมผัสมุกนี้ แล้วความเย็นจากก้นทะเลของข้าจะดับร้อนในใจท่านให้สิ้นไป ทั้งสองต่างนำของระลึกนั้นไปประดับไว้ที่ยอดมงกุฎของตน เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมิได้เกิดจากการทำลายผู้อื่น แต่เกิดจากการเกื้อกูลผู้ที่ต่างจากตน มณีสีแดง ศิลา แทนความซื่อสัตย์ ความหนักแน่น และความเสียสละ มุกสีนวล สมุทร แทนความยืดหยุ่น ความเมตตา และความปลอบประโลม เมื่อความจริงปรากฏ พญามุสิกาวาทที่แอบดูอยู่หลังโขดหินเตรียมจะเลื้อยหนี แต่ด้วยฤทธิ์ของพระฤาษีที่เบิกเนตรให้จอมนาคาทั้งสองเห็นความจริง พญาศิลาอาสน์จึงทรงประทับรอยเท้าลงบนพื้นดิน จนแผ่นดินแยกดักหน้าไว้ และพญาสีทันดรก็เรียกสายน้ำวนขึ้นมาล้อมรอบตัวนาคาจอมปลอมนั้นไว้ พญามุสิกาวาททรุดตัวลงอ้อนวอนขอชีวิต แต่พระฤาษีกล่าวคำพิพากษาว่า ลิ้นที่พ่นพิษร้ายแรงกว่าเขี้ยวของนาคาเจ้า จงรับผลจากเหตุที่เจ้าก่อ พญานาคทั้งสองไม่ได้ฆ่าเขาด้วยคมเขี้ยว แต่พญาศิลาอาสน์ใช้มนทินแห่งศิลา สาปให้ร่างของเขากลายเป็นหินที่ขยับไม่ได้ และพญาสีทันดรใช้น้ำเค็มกัดกร่อน สาปให้เขาต้องตั้งอยู่ตรงรอยต่อระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็ม เพื่อให้ร่างกายถูกกัดเซาะไปชั่วนิรันดร์ เป็นเครื่องเตือนใจแก่ผู้ที่คิดทำลายมิตรภาพ เมื่อศัตรูถูกกำจัด ทั้งสองหันมามองความวินาศที่ตนเองก่อไว้ พญาสีทันดรก้มหน้าด้วยความละอายใจพิงกายลงกับหินผา พลางกล่าวว่า ข้าขอโทษพี่ท่านที่เชื่อคำนกอินทรีมากกว่าเชื่อในน้ำใจของท่าน พญาศิลาอาสน์วางหัตถ์ลงบนบ่าของผู้น้องแล้วรับว่า ข้าก็ขอโทษเจ้าที่เชื่อคำนาคาชรามากกว่ามุกดามุสมุทรที่เจ้ามอบให้ ต่อไปนี้หากข้าสงสัยในตัวเจ้า ข้าจะไม่รอฟังความใคร แต่ข้าจะเลื้อยลงมาหาเจ้าที่ปากน้ำด้วยตัวเอง น้ำตาของพญานาคทั้งสองไหลลงสู่ดินที่แห้งผาก พลันเกิดปาฏิหาริย์ น้ำตานั้นซึมลงสู่ใต้ดิน กลายเป็นตาน้ำทิพย์ที่พุ่งขึ้นมาทำลายปีศาจน้ำแข็งบนยอดเขา และไหลลงมาล้างความเค็มจากทะเล ให้กลายเป็นน้ำจืดที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ทั้งสองร่วมกันสร้างเขื่อนนาคเนรมิตขึ้นมา เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามแล้งร่วมกัน และตกลงกันว่า หากเกิดปัญหาใดจะไม่ฟังความข้างเดียว แต่จะมาพบกันที่กลางลำน้ำเพื่อเจรจาด้วยสติ นับแต่นั้นมา สายน้ำก็ไม่เคยแห้งขอด และชาวบ้านทั้งต้นน้ำและปลายน้ำต่างอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็น เพราะมิตรภาพของจอมนาคาที่กลับมาแน่นแฟ้นกันยิ่งกว่าเดิม ศิลาตั้งมั่น กลั่นน้ำใส สีทันดรรับไว้ไม่เหือดหาย สองนทีผูกพันมิรู้วาย ต่างถิ่นแต่อยู่สายโลหิตเดียว บทอัญเชิญและคำอวยพรแห่งศิลาสีทันดร บทนี้ถูกจารึกไว้บนแผ่นหินณต้นน้ำ และสลักไว้บนเปลือกหอยใหญ่ณปากแม่น้ำ เพื่อให้ผู้คนได้ใช้เตือนสติยามเกิดความขัดแย้ง และคำสาปแช่งแก่ผู้ทำลายมิตรภาพ หากผู้ใดถือทิฐิเป็นที่ตั้ง จักเหมือนดั่งหินที่ปริร้าว หากผู้ใดใช้วาจาสามาหาว จักเหมือนดั่งน้ำที่เน่าเขิน ใครยุยงให้พี่น้องหมางเมิน จักต้องเผชิญวายุอัคคีที่ไม่มีวันดับ กาลเวลาผ่านไปนับพันปี แม้ร่างของพญานาคทั้งสองจะเข้าสู่การบำเพ็ญตบะในถ้ำลึกใต้บาดาล แต่ตำนานเรื่องมณีคีรีและมุกดามุสมุทรยังคงอยู่ ชาวบ้านเล่ากันว่า ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หากใครไปยืนอยู่ตรงจุดที่น้ำตกไหลลงสู่ทะเล จะเห็นแสงสีแดงเรืองรองจากยอดเขา คือมณีของพญาศิลาอาสน์ และแสงนวลสะท้อนจากใต้คลื่น คือมุกดามุสมุทร เปล่งประกายรับกันเป็นสัญญาณว่า พันธสัญญานั้นยังคงอยู่ และโลกจะยังคงมีสายน้ำไหลเลี้ยงชีวิตสืบไป ตราบเท่าที่มนุษย์ยังรู้จักคำว่าให้อภัย และเกื้อกูลกัน เหมือนที่จอมนาคาทั้งสองเคยทำ